ชายคนนั้นวางแจกันใสบนหิน จัดวางต้นฉบับที่สวยงาม เพื่อให้แสงแทรกซึมลงไปด้านล่าง
一个点，照向埋在下面的导火索。此时的
สมัยนี้ชาวโรมันยังไม่พบกับดักที่มนุษย์ตั้งไว้ รอให้สารถูกแสงแดดเผาชายคนนั้นดึงผ้าสีดำออกมา ชายคนหนึ่งและหนึ่งประทัดถูกปล่อยออก โรมันสับสน นี่คืออะไร บูม ช่วงเวลาที่ทำให้ทุกคนโบยบินไป จากนั้นชายคนนั้นก็หันปืนใหญ่ ปืนใหญ่อีกสิบกระบอกถูกจุดด้วยกระเบื้อง คนกลัวขี่ม้าหนี
车的，于是骑上马，那是哇哇的一顿撩啊。
ผู้ชายคนนี้เป็นภัยธรรมชาติที่มีไอคิวพิเศษมากกว่า สามร้อย เขาแค่ดูว่าเขาคำนวณความเร็วในการบินของนกที่เพิ่งบินผ่านมาเท่าไหร่ นอกจากนี้ยังทำซ้ำสัดส่วนร่างกายได้อย่างแม่นยำตามความถี่ของปีก ดาวินซีผ่านชุดภาพสเก็ตที่ซับซ้อน ซึ่งออกแบบเป็นนกกลไกที่ละเอียดอ่อนมาก หมุนปุ่มสตาร์ททันใดนั้นนกก็กางปีกแล้วบินขึ้น สามารถเปลี่ยนทิศทางการบินได้ตามลมต่างๆ ก่อนที่สปริงหลักจะหมดสปริงจะกลับสู่ตำแหน่งที่กำหนดโดยอัตโนมัติ จินตนาการของดาวินซีก้าวข้ามศตวรรษ สิ่งประดิษฐ์ของเขาในเวลานั้นทันสมัยเกินไป ราชาคิดว่าเขาเป็นร่างของความชั่วจึงจับเขาเข้าคุก ดาวินซีง่ายเกินไปที่จะหนีออกจากคุกหรือไม่ เขาเป็นลมบนใบไม้แล้วดีดนิ้วไปข้างหน้าและหลังใบไม้ เขาต้องการใช้เสียงเขย่าใบไม้ เสียงที่สร้างขึ้นนั้นน่าดึงดูดแต่ค้างคาว ค้างคาวพึ่งพาเสียงเพื่อนำทาง เมื่อได้ยินอัตราการผันผวนของใบไม้ค้างคาวจะบินไปหาอาหาร และใบไม้ของต้นไม้จะทำให้เสียงเดินทางได้ไกลขึ้น แน่นอนมือที่ใช้นกที่ตกลงมาสยายปีกแล้วบินไปอยู่ในมือของดาวินซี หลังจากนั้นยิ่งเข้าใจว่าลูกมาทำรังที่ห้อง ดาวินซีเก็บเศษอาหารแล้วผสมกับฟอสฟอรัสเหลือง แค่นี้ปืนใหญ่ก็เสร็จ ดาวินซีมัดอึไว้กับเสาที่มัดขาค้างคาวข้างหนึ่ง จนลูกๆหกล้ม และบินออกไปบาลาบาล่ายังระเบิดอยู่ จิตวิญญาณของสิ่งโง่เขลา นี้คืออะไร ดาวินซีใช้ประโยชน์จากความโกลาหลเพื่อหนีออกจากคุกและหลบหนีได้สำเร็จ ผู้ชายกำลังทาหน้าขาว รับประทานอาหารบนผนัง ดาวินซีบอกกับทุกคน นี่คือมุมมองจะไปถึงทุกที่ เมื่อคนเข้าโบสถ์จะรู้สึกเหมือนอยู่ในภาพ เหมือนทานอาหารกับพระเยซู ที่นี่เขาสร้างงานศิลปะที่มีชื่อเสียงระดับโลก กระยาหารมื้อสุดท้าย ดาวินซีผลัดกันวาดพระเยซูและเหล่าสาวกลงบนกระดาษแล้ว ใช้เข็มเจาะรูเล็กๆตามลายเส้นของตัวละคร ใช้ค้อนตอกคิดเอาแป้งค่อยๆถูไปตามถนน
拓印，拓印完毕之后，摘掉。
จากนั้นนำกระดาษวาดรูปออกแล้ว ใช้ปากกาเชื่อมจุดต่างๆเข้าด้วยกัน ต่อไปเป็นช่วงระบายสี ภาพวาดใช้มากกว่าสิบสีที่แตกต่างกัน ดาวินซีผสมไข่ขาวกับเม็ดสี ทุกคนเริ่มระบายสีทั้งกลางวันและกลางคืน ดาวินซีใส่ใจทุกการเคลื่อนไหวของผู้ช่วย ผู้ช่วยกำลังจะวาดภาพบนแขนของเขาเมื่อดาวินซีอุทานทันที อย่าทาสีจากแขนขวาเริ่มต้นด้วยเสื้อผ้า แต่เม็ดสีจะถูกออกซิไดซ์หลังจากครึ่งชั่วโมงความแตกต่างของสีจะเริ่มปรากฏขึ้น ดาวินซีคิดว่ามันมาถึงจุดแล้ว แต่เขาพลาดข้อผิดพลาดร้ายแรง หยุดนัด ที่ไม่เป็นความจริง นี้มันผิดมาก ผิดตรงไหนครับพี่ เพดานต่ำเกินไป
太低了，太低了，打。
ถ้าคนในรูปยืนขึ้นหัวจะชน จริงอยู่ที่เพดานเตี้ยไปหน่อย แต่นี่รูป ไม่มีใครจะลุกไปไหนนี้ อีกคนพูดถูก ถูกต้องช่วงนี้ไม่มีคนสนใจ เขาสังเกตเห็น เขาไม่อนุญาตให้งานของเขามีข้อผิดพลาดนี้ อาจเป็นเพราะความจริงจังนี้ที่ภาพวาดของเขาถูกส่งต่อไปในภายหลัง จากนั้นดาวินซีเองก็ลบเพดานและวัดด้วยลวดอย่างระมัดระวัง ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเมื่อตัวละครยืนขึ้น พวกเขาจะยังคงมีเพดานอยู่จำนวนหนึ่ง แล้วลงมือทำใหม่ จนลืมกินดื่ม และจดจ่อกับการแต่งภาพวาดระดับโลกนี้ค่อยๆ เสร็จทีละเล็กทีละน้อย
一起请来神父过目。当神父看。
เมื่อบาทหลวงเห็นผลงานชิ้นเอกชิ้นนี้เขาก็หลงใหลในพรสวรรค์ของดาวินซี บาทหลวงคุณรู้สึกอย่างไร ใบหน้าของนักบวชสั่นด้วยน้ำตา ตั้งใจจะท่องกวีไปตลอดชีวิตแต่ความสามารถตัวเองยังไม่พอ ดาวินซีผู้สูงศักดิ์เป็นยอดมนุษย์ที่อัจฉริยะอย่างแท้จริง